สำหรับการฝึกซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นะครับ เราก็ จัดการฝึกซ้อมในส่วนของอาจารย์นะครับ ที่จะไปฝึกซ้อมประจำห้องนะครับ แต่ฝึกซ้อมในวันที่ 27 28 นะครับจำนวน 2 วัน นะครับ ก็จะมีเรื่องของการจัดซ้อมของอาจารย์จัดซ้อมของนักศึกษาที่เป็นต้นแบบนะครับ แล้วก็ในวันจริงนะครับ จะเริ่มซ้อมวันที่ 4 นะครับ บัณฑิตก็อยากให้บัณฑิตเตรียมตัวให้พร้อมทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ เรื่องของจิตใจนะครับ เรื่องของความกระตือรือร้นนะครับ อยากให้บัณฑิตมีความกระตือรือร้น เพราะว่าเรื่องการฝึกซ้อมเนี่ยเราต้องการสิ่งอยู่ 3 สิ่ง 1 คือสวยงาม 2 คือถูกต้องนะครับ 3 คือรวดเร็วนะครับ 3 สิ่งนี้ซึ่งบัณฑิตทุกคนจะต้องปฏิบัติตามของเรานะครับ ก็ฝากถึงบัณฑิตทุกท่านนะครับ ว่าให้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แล้วก็ ทำด้วยความเต็มใจด้วยความสมัครใจนะครับ เพราะเป็นงาน 4 ปีมี 1 ครั้งนะครับสำหรับการเรียนการสอนที่ผ่านมานะครับ 4 ปีก็รับ 1 ครั้งนะครับ และปีนี้เป็นวโรกาสพิเศษซึ่งนะครับรัชกาลที่ 10 จะพระราชทานด้วยนะครับ ก็ฝากถึงบัณฑิตทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ